นี่เราจะมาทำสเต็กกันนะครับเพื่อนๆ อย่างแรกครับ วางเนื้อซับเนื้อครับเพื่อน
ได้ครับเพื่อน
แต่ช่วยจะใช้น้ำเพื่อน
ได้
เดี๋ยวกูเป็นไปเลยเพื่อนแล้วซับเนื้อเสร็จปุ๊บใส่พริกไทย
นี่นะครับ
โรยเลยโรยเลยเอาตรงไหนไม่ลงตรงนั้นโอ้เยอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่เกลือใส่เกลือ
ขอให้มือแล้ว
อุ้ยเข็มแล้วเอ้ย
ยัง
เออเออ
เอาพริกด้านนะครับ ครับพริกด้าน
ไอ้เหี้ย
ใส่อันนี้ใส่พริกไทยไว้ได้เราสับไปแล้ว
อยากสั่งท้ายคือ
เออ
เชฟ
โรยเกลือโรยเกลือ ปึ๊บ เสร็จปึ๊บนี่ครับน้ำมันมะกอก เอาเทเอาลูก
เป็นตลกตลก
เทปึ๊บ เอาละครับเอาแล้ว
ใช้มือซ้ายได้ไหม
แล้วก็เอาแบบว่ามีช้อนอ่ะ ไม่เป็นไรเราพลิกได้เลยแล้วกัน แล้วเราโรยอีกรอบนึง โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็น
ไม่เป็นไม่เป็น มันไปตั้งแต่เกลือแล้วเพื่อน แล้วก็ตั้งกระทะนะครับมีไฟมาชิ้นนึง แล้วก็หยิบใส่เลย
แค่มาขัดมือก็ได้
ไม่เป็นไรผมไว้ใจโอ้โหเพราะว่าผมไม่อยากมือมัน มันติดไหมเชฟ หรือว่าไฟมันเพิ่งมาเนี่ยเหรอ เดี๋ยวสอง
กดไปเลย
อ๋อยังอยู่
ไม่ได้
ไอ้เราตัดตรงนี้
ใส่เพิ่มมาดี
เดี๋ยวตัดตรงมือจบไปไม่เกี่ยว
ใช่กูไม่ตัด
ปึ๊บ เดี๋ยวกำกับสองด้านสุกอันนี้กูบอกเองนะกูยังไม่ตอบสองด้านสุกปึ๊บไม่ใส่เนย
เอาโชว์ไว้กล้องดิใส่เนยเนาะ
ใส่เนยครับครับโรสแมรี่
ย้ำเจอปลา
เยอะไหมวะ เราเอียงเอียงครับเอียงเอียงเตา
ก็กระเทียม
กระเทียม
กลับนะ
กระเทียมนะครับกระเทียมนะ
โอ้ย
เห็นอะไรรู้ กลับเลยกลับเลย
โอ้ยเอียงเอียงเอียงเตาหน่อยเอียงเตา ยังไงยังไงให้มันอยู่งั้น แล้ว
ตักเนยราดตักเนยราด
เยอะไป
สองเลยเหรอ
ใช่
ปกติเขาเอาก้านเดียวนะ
เอาก้านเดียว
ให้กูลองทำไหมล่ะ อยากลอง กูไม่เคยลองเนื้อจริงๆเนี่ย กูทำตั้งแต่
ครับ อันนี้ถือว่าเสร็จละจาน ครับถึงช่วงรีวิวนะครับเพื่อนๆหยิบกินนะครับเพื่อน
ไม่ใช่ไรแค่นี้
รสชาติเป็นไงครับเพื่อน
ผมบุญยิ้มเพื่อน เดี๋ยวนุ่ม อร่อยมาก
จบ